ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม TONZATH Kung นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox Anime Vanguards นะครับทุกคนก็เราจะมาสุ่มจำนวน1,100,000นะครับ แต่อันนี้ก็คือเป็น ช่วง เราไปดูช่วงตอนสุ่มกันเลยดีกว่าครับ เป็นเหตุการณ์จากในไลน์นะครับทุกคนตอนที่ผมสุ่ม มาครับ เราจะสุ่มแบบไม่พักกันเลยนะ เดี๋ยวตู้อยู่นี่ กดรัวๆเชาะ ไปครับต่อเนื่องครับ จังหวะนี้ประมาณ 10-20 นาทีถึงจะหมด 10 นาทีอ่ะ <laughs> ทำไมให้สั้นจัง ตึงไม่มาถึงหมดนี่มาถึง1 ล้าน 1 ล้านมันก็จะหมด ฝากกดไลค์ไปเป็นกำลังใจให้ผมได้คางุยะด้วยครับทุกคน มา แป๊บนึง เปิดข้อความไว้ด้วย มาดูกันครับ ลุ้นตับแตกตับแตกกันเลยทีเดียว1 ล้าน เก็บนานนะ1 ล้านน่ะ เอาตรงเก็บโคตรนานเลยอ่ะ2 ตัวชัวร์ <laughs> ไม่ auto click มันไม่เอา พี่กดด้วยมือตัวเองเนี่ย ตะวันปากเสียมันบั่นทอนกำลังใจว่ะ มาทุกคนผมเชื่อมั่นในรหัสใน ID ของผมที่ยังไม่มีอลูคาดและมีโมนาดแค่ตัวเดียว ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นทุกคนอลูคาดผมไม่ได้คาวุยะต้องได้โกจิต้าผมก็ยังไม่ได้ ไอตอนแพทโกจิต้าลิงแดงผมก็ยังไม่ได้ครับ จังหวะนี้ผมต้องได้แล้ว ลืมกดอัดคลิป ค่อยไปอัดในไลฟ์ที่หลังก็ได้อะ ไป ตอนนี้ หมดไปแล้วจะแสนนะครับ เรียกว่าหมดไปแล้ว100,000ก็ได้นะทุกคนเพราะว่ามันไอ้นี่ไงดอกไม้มันขายเองอัตโนมัติด้วยอะ เอาละครับ โอ้ในข้อความมีคนได้แล้วสุดยอด เอาละครับหมดไปแล้ว100,000ครับ จังหวะนี้ ตอนผมสุ่มผมมี 1,053,000 มาหมดไปเท่าไหร่ ว่า ไอตะวัน เหลือ800,000ตัวที่1เหลือ375,000ตัว2คาดเดาโอ้โห มาครับทุกคน
ไม่มีอยู่แล้ว
ได้แน่นอนโอ้ยคุณปอพูดแบบนี้ผมเชื่อใจคุณปอ มา นานๆคุณปอจะเข้าไลฟ์ผมจังหวะนี้ต้องได้แล้วแหละ ผมจะไม่ทำให้คุณปอผิดหวังมา ขอพลังบอลเกนกิจากทุกคนด้วยครับจากคนในดิสแล้วก็จากคนในไลน์ด้วยมาเลย รอบนี้ไม่ได้เปิดเพลงด้วยอ่ะ เอ้ย เอ้ย ไป ได้แน่พี่เป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณมากครับหมดไปแล้วหมดไปแล้ว200,000เอาละจังหวะนี้ ไปเลย โอซึซึกิคังุยะต้นกำเนิดแห่งจักระ ไปเลย ไปเลย ไปเลยโลกนินจา นี่มันถ้าผมแบบทำแอนิเมชันได้นะคือแบบเนี่ยแอนิเมชันผมเอามาประดับเลยอะคังุยะโดนปลดผนึกปึ้ง cutscene ขึ้นปรากฏตัวออกมาปังเรียบร้อย พี่พูดคุยกันได้นะครับระหว่างสุ่มเพราะว่าตอนสุ่มผมก็เนี่ยนั่งกดอยู่อย่างนี้แหละ จนกว่ามันจะหมด ก็มาลุ้นกันด้วยครับว่าผมจะได้ shiny กี่ตัวนะ อันนี้ผมไม่ได้สังเกตตรงข้อความนะว่า shiny ผมออกกี่ตัวเนี่ย <laughs> ไป โอ้ หมดไปแล้ว300,000ครับคนดูไวมาก โอ้ยตื่นเต้น <laughs> ตับแตกจริงนั่งลุ้นละลุ้นจัด ผมคือแฟนพันธุ์แท้นารูโตะโปรดออกมาให้ฉันเถอะคังุยะ โอซาสึกิคังุยะออกมาเหอะ ผู้เป็นต้นกำเนิดทุกอย่างเกี่ยวกับจากะ มีลูกชื่อ ฮาโกโรโมะและฮามุระ ลูกหลานคือนารุโตะซาสึเกะ ลูกหลานห่างๆ ดาว2ตัวครับโอ้โห1ตัวพี่ก็ดีใจแล้วครับ ไปเลย ประเด็นคือท่าของคาวุยะมันไม่มีชื่อท่าเนี่ยดิไม่งั้นก็เบียวไปแล้ว <laughs> มีแต่เปลี่ยนมิติมีแต่เปลี่ยนมิติมิติน้ำแข็งมิติ ลาวามิติทรายแล้วก็มิติอะไรอีกวะมิติแบบไอ แรงโน้มถ่วง หมดไปแล้ว400,000ครับทุกคน โอ้โห ผมอยากนึกสภาพตอนผมต้องมานั่งเก็บอีกเป็นล้านๆเลยนะเนี่ย <laughs> เหนื่อยนะ โอ้ย เฮ้ยแต่ทำไมในช่องใช้คนได้รัวจังอะคางุยะ ดาวใช้นี่2ตัวครับอ๋อ ใช้นี่ถ้าเป็นตัวที่ผมถูกใจก็ดีครับใช้นี่เนี่ย <laughs> แต่ชื่อผมยังไม่ขึ้นว่าได้ใช้นี่เลยนะ ไปเลย ถ้าสุ่มแล้วไม่ได้ใช้นี่เลยนี่คือแบบบั่นทอนกำลังใจมากเลยนะ <laughs> เอาละ นั่งลุ้น นั่ง นั่งลุ้นลุ้นไป ตับแตก สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูด้วยนะครับตอนนี้ผมไม่ได้เช็คจำนวนนะว่ามียอดอยู่กี่คนนะครับมีคนดูอยู่กี่คนนะ หมดไปแล้วครึ่งหนึ่งครับ สวัสดีคนดูทั้ง5คนด้วยนะครับอันนี้มีคนบอกนะ มา ผมมั่นใจในดวงของผมไปเลย คางุยะต้องมาแล้วแวนการ์ดผมมีแค่ตัวเดียวเอง แวนการ์ดที่จากการสุ่มไม่มีสักตัวเลยมาเหอะ ฉันคือชายผู้ที่จะเป็นนินจาอันดับหนึ่งของโลก มา เอาละ แน่ๆคือได้1คลิปแน่ๆแล้วครับทุกคนจะคลิปดีหรือคลิปเกลือผมเอามาลงหมดนะ มาเลย หมดไปแล้วครับ600,000ถ้าได้ผมจะกราบคุณปองามๆ เอาดิ จังหวะเนี้ย ไม่ โอ้ย พอมาสุ่มแบบนี้แล้วมันรู้สึกแบบลุ้นนะมันลุ้นมากอ่ะใจสั่นเลยอ่ะ โอ้1 สัปดาห์ที่ฉันเสียเวลาไปน่ะ มันความพยายามของฉันมันต้องมีผลสิ แมปนี้คือแมปที่ฉันรักมากที่สุดณตอนนี้ มาเลยโอ้โหมี2คนได้พร้อมกันด้วยอ่ะดูดิในช่องแชทนะโอ้โห มา มาเลย คุณซีเขาสุ่มจะเหลือเท่าไหร่นะเหลือ200,000แล้วได้ใช่ปะ โอ้ยหมดไปแล้ว700,000โอ้ ทุกคนผมว่าผมคง ตอนนี้ผมเริ่มแล้วเริ่ม <laughs> กำลังใจเริ่มหายแล้ว มาเหอะ ไม่ละอรุณสวัสดิ์ครับอุ้ยอันนี้ต้องอัพตนูแล้วครับน้อง ไม่ไปคือหลังจากนี้พี่ไม่มีเวลาเล่นแล้วอะดิ จะฟาร์มไม่ถึงล้านอะคือแบบหลายสิบวันเลยนะ โอ้โห เออคือกะแบบคลิปหน้าเลยเหรอ10 ล้านเนี่ย มา ทุกคนคือแบบพี่ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยใช่ป่ะแต่ว่าคือแบบนั่งฟาร์มจนกว่าจะสุ่มได้เนี่ย ตายแล้ว <laughs> เกมเกิมอย่างอื่นก็ โห secret ออกหลายตัวมากนะในช่องแชทอะ อะไรนะ โอ้โห โอ้โหทุกคนหมดไปแล้ว <laughs> เฮือกระอักเลือดหมดไปแล้ว800,000 เออ แต่คุณซีเขาต่อให้เขาไม่มีอลูคาแต่แล้วเขาก็สำเร็จได้คามุยะเลยนะแต่เราอะไม่มีอะไรสักอย่างเลยโมนาก็แค่ตัวเดียวยูฮาบัตตัวเดียว ไม่มีรหัสหลักเขาไม่มีที่เห็นรีวิวเขายืมคนอื่นมาไม่ใช่เหรอ เพราะพี่ไปดูในไอ้นี่ในไลฟ์เขาอยู่ก่อนเขาจะปิดไลฟ์ตอนเขาจะลบไลฟ์ไปเอาตั้งไลฟ์เป็นส่วนตัวเขาบอกว่าไม่มี นอนได้มันก็คือเช้าสำหรับผมอ๋อ โอ้โห โอ้อะเออเออเออ โอ้โหหมดไปแล้ว900,000ทุกคน100,000สุดท้าย100,000สุดท้ายครับ โอ้โห โอ้โหจะกระอักเลือดแล้ว ว้า โอเคทุกคนถ้าหลังจากนี้ผมไม่ได้ลงคลิปเกมใดและหมกมุ่นอยู่แต่แมปนี้ก็โปรดรู้ไว้ว่านั่นแหละครับ หลังจากนี้ไม่น่าได้ไลฟ์แบบอื่นแล้วแหละ สัปดาห์หน้าไลฟ์ออตาแค่วันเดียว แล้วก็นั่นแหละนั่งเล่นแบบนี้ยาวครับทุกคน ฟาร์มยาวๆ ไม่น่าได้แล้ว ไม่น่าได้แล้ว มันเหลือ 40,000 อะ พี่สิ้นหวังแล้ววะ สิ้นหวังแล้วทุกคน สิ้นหวังแล้ว สิ้นหวังแล้ว โอ้โห โอ้โห อันนี้ผมไม่ได้สังเกตชื่อตรงข้อความเลยนะว่าไอพวกตัวชายนี่ผมได้บ้างหรือเปล่าเนี่ย คางุยะแดน เอื้อ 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 โอ้โห ไม่เป็นไร เรายังมี มา ทุน 80,000 ครับ ไม่ถึงแสน เมื่อกี้เวอร์ไป 100,000 สรุปคือผมสุ่มไปก็ประมาณ 1,100,000 ได้มั้ง เพราะว่าตอนแรกผมมีอยู่ 1,50,000 ไง แล้วก็ได้เพิ่มมาอีก 80,000 1,100,000 นิดๆ ไปครับ สุ่มไปครับ ตอนนี้สิ้นหวังแล้วครับ คือไม่ต้องอะไรแล้ว <laughs> ไม่ต้องพูดมากทำเพลงแล้วตอนนี้ ได้คือได้ ไม่ได้คือไม่ได้ครับ คือเราเป็นยูทูบเบอร์สตรีมเมอร์เราห้ามมาโวยวายอะไรแบบนี้ครับ ดื่มน้ำแป๊บ เหนื่อยวะ <laughs> เหนื่อยอะ รู้สึกเหนื่อยทันทีเลย เฮ้ย มันเป็นชะตากรรมที่เราต้องนั่งฟาร์มเกมแบบนี้ต่อไป แบบนี้รักผมจริง มันรักแบบไม่ปล่อยให้ผมไปทำอย่างอื่นอะ ลงทุนฟาร์มตั้งนาน อ๋อ แซลมอนมันสุ่มทีละ 1,500 นี่หว่า พี่นึกว่า 3,000 เนี่ย โอเคครับทุกคนหมดแล้วครับ เฮ้ย ผม อ่ะ เอาให้หมดอะ <laughs> หมดละ หมดจริงจัง เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการ สุ่มหมดไป 1,100,000 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็เข้มครับทุกคน โอ้ ต่อไปเจอกันครับ สุ่มจำนวน 5 ล้านครับ ทุกคนน่าจะแบบ โอ้ ถ้าพี่ต้นไม่ได้คือ ถ้าผมไม่ได้นี่คือร้องอะ 5 ล้านไม่ได้เนี่ย คือร้องอะทุกคน มันเป็นแบบการฟาร์มที่ยาวนานมากนะ โอเค ก็ถ้าชอบคลิปสุ่มแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันให้ด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผมนะครับ พบกันใหม่ใน คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูนะครับ นานๆทีลงคลิปนะครับ บายบายผู้ชมน่า บายบายคนดูน่ารักทุกคนนะครับ บายบาย